แม่สวยไหม
แล้วก็วินพูดอะไรอีกวินบอกว่าอะไรอีก
สวยไหมล่ะ
สวยแต่ว่าแม่แต่งหน้าอะไรอะเหมือนกบเลยอะ
เดี๋ยวเขาพ้อง สวยไม่ใช่เหมือนกบเหมือนกบตรงไหนเขาแต่งให้เป็นนางฟ้านะเนี่ย
ไม่เหมือน
เหมือนนี่มันคือนางฟ้า
งั้นเหมือน
เหมือนไหมสวยไหม
ไม่รู้เรื่องเหมือนกบ
เหมือนกบตรงไหน ออกจะสวย
เหมือนคังคกมากเลยอะ
โอ้โหเดี๋ยวก็เปียก็เด็กนี่แม่ใช้ครีมเชอร์แตมนะครีมเชอร์แตมทาแล้วสวยทุกคน
เหมือนแม่เหมือนคังคกที่สุดในโลก
วินแล้วใครจะกล้าซื้อครีมแม่ถ้าแม่เหมือนคางคก แม่เหมือนอะไรพูดดีๆไม่มีเงินซื้อขนมนะถ้าไม่พูดดีๆอ่ะ สวยเหมือนอะไรใช้ครีมเชอร์แตมแล้วเหมือนอะไร
กดไลค์ด้วย
<laughs> ใช้ครีมเชอร์แตมแล้วจะสวยเหมือนอะไร หืม
เหมือนกบเจ้าชาย
ไม่ใช่ ครีมเชอร์แตมไม่งั้นคนไม่ซื้อนะถ้าเหมือนกบอ่ะ ใช้ครีมเชอร์แตมแล้วสวยเหมือนอะไร
นางฟ้า
ครีมเชอร์แตมใช้ครีมเชอร์แตมแล้วช่วยเหมือนนางฟ้าพี่น้อง ใช่ตะค่ะนี่ปุกนี่ช่วยเหลืองหน้าไส้โดยเฉพาะ390เองค่ะสั่งเลยค่ะ
แต่ว่าพูดไม่ฟังอะไรเลยอ่ะไม่ฟังใครเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ